บุ๋มปนัดดาเตรียมลงดาบเกรียนปากแจ๋วด่าหยาบมาเจอกันที่ชั้นศาล อารมณ์เดือดปะทุขึ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยล่ะค่ะ สำหรับพิธีกรและนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่ล่าสุดก็ได้ออกมาแฉความหยาบคายของเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดที่คอมเมนต์ด่าว่าเจ้าตัวสุดแรงว่า บุ๋มนี่ก็ปากสว่างเหมือนกันนะปกติคนดีจริงเขาไม่เปิดเผยความชั่วคนอื่นหรอกรู้ก็เหยียบไว้เมื่อก่อนบุ๋มก็คนอื่นไปทั่ว จำได้ไหมวงในเขารู้กันและอีกข้อความที่ว่ายายนี่ก็เนอะสาระแนกับทุกคนที่มีเรื่องมีราวเหมือนขาดความอบอุ่นเวลาเห็นคนล้มแล้วระริกระรีเมื่อก่อนชอบนางนะแต่หลังๆเริ่มเยอะชอบเสือกไม่เหมาะสมกับอายุพร้อมกับแปะจำนวนคนที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ดังกล่าวให้ได้เห็นอีกด้วย และนอกจากนี้บุ๋มปนัดดาก็ยังได้วัดกลับ ผ่านทางแคปชั่นอีกด้วยว่าไปทำความรู้จักกันในชั้นศาลดีกว่าฝากพวกกดไลค์ตามมาให้กำลังใจคุณเขาด้วยนะคะปอลอแล้วคนดีจริงต้องอยู่เงียบเพื่อให้คนชั่วทำชั่วต่อไปตรรกะอะไรซึ่งหลังจากที่สาวบุ๋มได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้นก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ผสมโรงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างคับคั่ง